หนุ่มโสด ดับไฟ14คน เหลือ2คนแล้วเหลือมาคุยกัน
ต้องกันจริงๆนะ
มันเยอะมากเขาบอกมันเยอะมากแต่ถ้ามันไม่ใช่ยังไงอ่ะคุณไดเรกมานะ
เอาละครับ เราจะทำความรู้จักสองสาวโสดที่อยู่ตรงนี้กันผักบุ้งทำธุรกิจร้านเช่าชุดครับ ส่วนฝ้ายสิเนี่ยเป็นสไตลิสต์
โอ้ใกล้เคียงเหมือนกันนะ
เอาละ งานใกล้ๆกันเลยสองสาวมีความคล้ายกันในแง่เกี่ยวกับ รูปร่างนะความสูงไล่เลี่ยกันแต่หน้าตาท่าทางบุคลิกของเธอนั้นแตกต่างกันมากจากที่เราเดาคุณไม่ออกแต่แรกถึงนาทีนี้เราก็ยังเดาไม่ออกเหมือนกันว่าคุณอยากจะเดทกับใครเพราะฉะนั้นผมว่าคำถามที่คุณเตรียมมาน่าจะช่วยทำให้คุณตัดสินใจได้ครับหนุ่มโสด
ครับผม ก็อยากจะถามคุณผักบุ้งกับคุณฝ้ายสีครับ ว่าถ้ากำลังขับรถอยู่เราต้องเปิดเพลงฟัง สักสองสามเพลงสามเพลงก็ได้ครับจะเปิดเพลงอะไรฟังครับผม
ขอ3เพลงที่จะฟังในขณะขับรถเอ๊ะไอการถามว่าคุณชอบฟังเพลงอะไรกับขับรถแล้วฟังเพลงอะไรไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะในความคิดคุณ
หมายถึงว่าตอนเราขับรถอะ
ตอนคุณขับรถเลยจำเพาะเจาะจงว่าตอนคุณขับรถเลย
3 เพลง
ฝ้ายสีจะได้ตอบก่อนครับ
ค่ะ
เพลงแรกครับ
จะฟังเพลงตรงกับใจค่ะ ของพี่ตู่ แล้วก็เพลงของ No One Else ค่ะ
ครับ เพลงอะไรครับ
ของ No One Else ทั้งหมดเลยค่ะ ชอบหมดเลยเป็นเพลงรัก
โอเค
แล้วก็ ฟังลูกทุ่งค่ะ
ลูกทุ่ง
เป็นเพลงช้าๆเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยอดรักสลักใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอายอดรักสลักใจเลย
ใช่
อ๋อลูกทุ่งแบบคลาสสิกเลย
30 ยังแจ๋ว
ใช่ ใช่
อ่ะผักบุ้งครับขอดู playlist คุณหน่อยครับ3เพลงถ้าคุณจะขับรถ
จะเป็นเพลงเธอของเย็นเตะค่ะ รู้จักไหม
รู้จักเย็นเต็ดเคยเตะบอลด้วยกันครับ
ครับ
แล้วก็
โอเค เพลงที่สอง
แล้วก็แบดหนูจำชื่อนักร้องไม่ได้แต่เป็นสากล
แบด
แบดใช่ค่ะแต่เป็นเพลงรัก
ไมเคิลแจ็คสันเหรอ
ไม่ใช่โอ้โหนั่นเก่าไป
ใช่ค่ะเวฟ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเป็นโจโจะแล้วกันเพลงโจะเพลงสนุกไปเลยมัน
เช่นอะไรครับเพลงโจโจ้แบบเพลงสไตล์สงกรานต์อย่างเงี้ยเหรอฮะเต้ตึงเต้ตึง
เมลอนเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ยโอเค
หนูเป็นคนเรียบร้อยนะ
อ๋อโอเค เอาละครับคุณเห็นแนวเพลงแล้วครับก็ไม่ห่างกันมาก ไม่ห่างกันมาก ตอนนี้เราทุกคนกำลังลุ้นครับว่าหนุ่มโสดในระดับ perfect score จะเลือกใครเป็นคู่เดทดับไฟหนึ่งคนพาอีกหนึ่งคนมาเจอเราครับไป
หนูคิดท่าจับมือไม่ออก
โอ้ย พ่อจ๋าแม่จ๋า ไม่ถ้าเขาจะเดินไปนู้นก่อนแล้วจะมาปิด
ทำไมไม่มองตาหนูเลย โหมือเปียก
โอเคณดลมาว้าว ยังไงครับคุณยังไงคุณต้นหอมคุณวิแค่อะไรอยู่ฮะ
มันคือผักบุ้งอะทรงมันคือสเปคมหาชนเลย แมสทรงแมสพร้อมใช้อ่ะ
อ๋อ
งอนงอนอ่ะ
เอาล่ะตอนนี้เราได้คู่เดทคู่สุดท้ายในซีซั่นพิเศษนี้นะครับ Take Me Out Thailand เพื่อนซี้ขอส่องนะฮะก็ถือว่าเป็นการปิดซีซั่นอย่างสมศักดิ์ศรีเลยเพราะว่าหนุ่มโสดของเรานี่เขาเรียกว่าระดับ Perfect Score ไม่มีใครดับไฟเขาเลย
ขอเหตุผลที่คุณเลือก ผู้ชายอย่างคุณอะเลือกผักบุ้งอะเพราะเพลงนั้นมันมีความหมายยังไง
พอเย็นเต็ด
เพราะเย็นเต็ก อ๋อแค่นั้น
อ๋อคุณต้องจับมือกันไว้จับมือกันไว้ฮะ
จับมือกันไว้ค่ะ
จับมือกันไว้ฮะโอเค
มันจะได้เย็นเย็นเตรกมันจะได้เย็นเตรก
ณดลคุณพร้อมไหมฮะ ผมใช้อำนาจในการประกาศส่งคู่เดทกับคุณนะครับผมนับ1 2 3คุณประกาศเลยใช้มือที่ถนัดชี้ไป สั่งดังชัดเจนไปเดทกันโอเคพร้อมนะ1 2 3
ไปเดทกัน
เอ้ย
มีความสุข แมชดีแบบนี้ไม่คบกันดีโคตรเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดโปรไฟ รอ ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
ตลอดช่วงเวลาความสำเร็จของหนุ่มโสดและสาวโสดที่เกิดขึ้นในรายการ คงจะหนีไม่พ้นการทำหน้าที่ของเหล่า love guru ที่คอยแวะเวียนกันมาทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อม แนะนำและให้ข้อคิดดีๆอย่างมากมาย นอกจากนี้เหล่า love guru ก็ยังนำสิ่งดีๆมามอบแก่คุณผู้ชมอีกด้วย เราไปชมกันเลยดีกว่า
เป็นยังไงพี่ปานซีซั่นนี้สนุกไหม
ขา สนุกมากเป็นเรื่องที่แปลกใหม่มากแล้วก็เข้าใจเลยอะ
อ่ะว่าแต่พี่ปานอัปเดตนะครับตอนนี้ยังไง
ตอนนี้เหรอคะเรื่องการงานเหรอคะ
ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะอัปเดตโดยเฉพาะเรื่องความสวยความงาม
อ๋อก็ชีวิต
อยากให้แบ่งปัน
คุณผู้ชมค่ะเวลาเห็นปานตามรายการแบบนี้นะคะแน่นอนเลยค่ะว่าปานต้องมากับไตรจีน่าแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ปานเลือกแล้วจริงๆแล้วก็ใช้จริงๆปีนี้ปีที่6แล้วอะคิดดูดิแป๊บๆเนี่ยปีที่6แล้วเพราะว่าเวลาที่เรามาใช้จริงๆอะคุณผู้ชมค่ะเราจะกล้าพูดมันได้เต็มปากเต็มคำจริงๆนะคะแล้วมันไม่เขินหัวใจจริงๆมันไม่อายปากที่จะพูดนะคะต้องบอกว่าวันนี้ที่มาเนี่ยมาพิเศษด้วยนะไม่ใช่แค่เฉพาะซีซั่นที่พิเศษด้วยนะเป็นพิเศษของไตรจีน่าด้วยนั่นคือเป็นการครบรอบ16ปีในวันเกิดของเขา16
ครับ ครับ
ปีแล้วนะคะสำหรับแบรนด์นี้ที่อยู่กับคนไทยมานะคะแน่นอนว่าวันนี้นะคะปันมากับ
โอ้ยาวนาน
Trylagina 12X ตัวนี้ซึ่งหลายคนเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าอาจจะยังไม่เปิดใจดูซิว่า 12X มันเก่งยังไงนะคะเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เพิ่มเข้าไปนะคะนั่นคือ 5D Magic Color ค่ะที่จะช่วยในเรื่องดูแลในเรื่องของริ้วรอยจริงๆนะคะทั้งแนวตั้งแนวนอนคุณผู้ชมลองดูด้วยตัวเองนะคะภายใน 14 วันนะคะริ้วรอยพวกนี้เนี่ยเขาจะแลดูเบาบางลงโดยเฉพาะริ้วรอยที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ๆเส้นเล็กๆเนี่ยถือว่าเขาจัดการได้ดีทีเดียวนะคะและก็หลายคนบอกว่ากลัวแพ้ยิ่งคนแพ้ง่ายเนี่ยนะคะตัวนี้ลองดูเพราะว่าเขามีส่วนผสมของดอกโฮย่าจะเป็นตัวที่เข้าไปปลอบประโลมผิวแล้วไม่ทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดปัญหาในระยะยาวนะคะวันนี้นะคะปันมากับโปรที่ดีแน่นอนไม่เอาวันนี้นะตัวนี้เนี่ยก็จะหายไปรออีกที4 เดือนกว่าที่ของแถมตัวนี้จะกลับมานะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมกดรอไปเลยที่
มาดูกัน
1577 หรือ Line @Trylagina Brand นะคะวันนี้ให้200 สายไม่มีการเพิ่มไม่เพิ่มเด็ดขาดนะคะคุณผู้ชมจะได้รับโปรสำหรับ 16 ปี Birthday Trylagina แบบนี้เลยค่ะ เซรั่มนะคะให้ไปเลย2กระปุกใหญ่นะคะแล้วก็ให้อีก2กระปุกขนาดพกพาและตัวนี้ที่ปันบอกคือนั่นคือสเปรย์หอมบำรุงผิวนะคะทั้งหมดในมือปัน5ชิ้นนี้นะคะจากปกติ 14,000 บาทคุณผู้ชมจ่ายแค่ 2,990 บาทเท่านั้นนะคะใช้ไปเลย 3-4 เดือนตกวันละ35 บาทเท่านั้นเองนะคะสเปรย์ตัวนี้นะคะไม่ธรรมดาตรงไหนนอกจากบำรุงผิวได้ด้วยนะคะยังสามารถกลบกลิ่นไม่พึงประสงค์เฉพาะวัยเวลาที่เราอายุ 40 ขึ้นเนี่ยนะคะต่อมไขมันต่างๆต่อมเหงื่อต่างๆเนี่ยการทำงานเขาจะบกพร่องลงเรื่อยๆแน่นอนว่าเราก็จะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมที่สามารถไปกลบกลิ่นนั้นให้เราได้ทำให้เราใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจมากขึ้นนะคะทำมาพิเศษเลยฉลองให้ครบรอบ 16 ปีทราชิน่านะหมดแล้วหมดเลยนะคะบอกแล้วว่าถ้าวันนี้หมดรออีกทีอาจจะ 4 เดือนกว่าเขาจะ restock นะคะ
โอ้ นานเลยนาน
รีบโทรเลยนะคะที่ 1577 หรือ Line @Trylagina Brand นะคะทั้งหมดในมือปานนี่นะคะ5ชิ้นในราคาแค่ 2,990 บาทนะคะ ส่งฟรีด้วยรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่ายก็ได้รีบโทรที่ 1577 คุณผู้ชมวันนี้ไม่มีการเพิ่มสายใดๆทั้งสิ้น และตอนนี้สายจะไหลไปเรื่อยๆ และใกล้จะหมดแล้ว ใครที่อยากได้สเปรย์ตัวนี้นะคะ ซึ่งจะหมดแล้วจริงๆ ใกล้หมดสต็อกแล้วจริงๆ รีบโทรนะคะ วันนี้นะคะกับโปร 16 ปีทราจีน่าค่ะ เซรั่ม 2 กระปุกใหญ่ 2 พกพา และสเปรย์น้ำหอมกลบกลิ่นไม่พึงประสงค์ตัวนี้นะคะ ในมือปาน 5 ชิ้นนี้เพียงแค่ 2,990 บาทนะคะ รีบโทรเลยที่ 1577 ค่ะ
เอาละโอ้โห มีของดีมามีโปรโมชั่นน่าสนใจมาฝากเช่นเคย
ค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรสนุกสนุกจะโทรตามมาจอยเรื่อยๆนะครับ
อีกแล้วเหรอคะ <laughs> ชอบโทรมาเล่นเรื่อยเลยได้เคย
มาเฮฮากัน ชอบอยู่กับพี่ปานครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขินอยู่รู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กินน้ำไปแล้วใช่ปะ
เก่งเวอร์
อืม
เป็นไงบ้างเนี่ย
คือตอนนี้ยังไม่หายตื่นเต้นเลยนะ นี่ไงได้มีเวลาไปเล่นมวยแล้ว
นี่สรุปขี่ม้าจริงๆใช่ไหม
จริง
ขี่ม้ากีฬาขี่ม้านะ
ๆไม่ได้ผมไม่ได้เล่นเป็นกีฬาค่ะแต่ว่า
อ๋อแค่แบบ งานอดิเรก
ใช่หมายถึงว่าเคยในตอนเด็กแล้วก็แบบชอบมากชอบมากๆแต่ก็คือไม่ได้มีโอกาสไปแล้ว
เห็นพี่อ่ะบอกว่าชอบคนที่แบบสนุกเฮฮาใช่ไหมนี่ก็รู้สึกว่าแบบ
ขนาดไหน
ตรง คือเพื่อนแบบเป็นคนตลกมากเพราะว่าเวลาแบบอยู่ด้วยกันเนี่ยชอบอัดคลิปเพื่อนแบบว่าทำอะไรแบบไร้สาระบ้าๆบอๆเป็นเพื่อน
แบบฮ่าๆแบบไม่ซีเรียส
จริงไม่ซีเรียสเลยเอางี้เดี๋ยวปล่อยให้อยู่กันสองคนเดี๋ยวอยู่กับเพื่อนแล้วมันรู้สึกเก่งไงเดี๋ยวให้อยู่กันสองคนใช่ไหมอยู่กันสองคนไปนะ
เฮ้ยแต่หนูจริงจังในชีวิตบ้าง แอบใจหายเล็กๆพี่บ้างถามว่าพี่อ่ะมีเรื่องอะไรที่แบบไม่ได้พูดวันนั้นปะแบบเรื่องที่แบบ
ไปแล้ว
ก็เป็นคนชิวๆแล้วจริงๆก็แบบ
ตลกปะ
ก็ไม่รู้ตลกว่าแต่ก็แบบถ้าอยู่กับเพื่อนก็กวนตีนอยู่นะ
ชิลๆคือแบบไม่จริงจังกับชีวิตหรอก
ชิวๆก็คือแบบ ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบ ไม่ take it too serious อะหมายถึงว่าแบบ ก็แบบเพื่อนชวนแบบไป hang out ไปเล่นเกมห้องเพื่อนหมายถึงว่าแบบ
ก็รู้สึกว่าเหมือนกัน
และวันนี้ต้องขอบคุณสีจาก TOA ที่มาช่วยทำให้ห้องเดทของเรามีสีสันสดใสเข้ากับบรรยากาศฟินๆแบบนี้ด้วยนะคะ
สิ้นสุดลงตรงนี้แล้วครับสำหรับ Take Me Out Thailand เพื่อนซี้ขอส่องครับ สัปดาห์หน้ารูปแบบจะเป็นยังไงคุณผู้ชมต้องติดตามครับ แต่เราสองคนรับประกันว่า Take Me Out Thailand จะมีบรรยากาศพิเศษที่ไม่เหมือนใครในโลกแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสแกน QR Code มุมจอเพื่อมาเป็นส่วนหนึ่งของเรานะครับ และติดตามข่าวสารใน community ของเราที่ facebook.com/takemeoutthailand และเรียกความสนุกทั้งหมดกลับมาดูย้อนหลังที่ youtube.com/tvthunderofficial ครับ
อีก 7 วันกลับมาพบกับพวกเรานะคะ พวกเราคิดถึงค่ะทุกวันเสาร์
ครับ
14 นาฬิกากับ Take Me Out Thailand
Thailand หนุ่มโสดคนแรก
จัดเด็ดๆให้ได้ไหม
สายฝอสายฝอ
ตายแล้วรับไหวกันไหมลูก
หนุ่มโสดคนต่อไป
Just know you got me thinking about forever.
ผมชื่อเซนคาแบนเซอร์เอฟเฟอร์ตวันนี้อยากเจอคนที่ทำให้ผมยิ้มได้ คุณจะเป็นคนนั้นไหมครับ
เชิญยิ้มได้เลยสาวๆเราชอบ
ได้กลิ่นฝรั่งแบบ
ได้กลิ่นฝรั่ง
พูดอะไรไม่เป็นเลยนอกจาก I love you
จริงๆไม่ใช่สเปคเท่าไหร่ ชอบผู้ชายผิวแทน
แต่หน้าตาคุณมีพิรุธเลิ่กลั่กมาก
รูปคดีมันจะเสียหนู
เคยมีประสบการณ์แบบเดทกับชาวต่างชาติงี้ไหมฮะ
แฟนเก่าเป็นชาวต่างชาติ
โอ้ชาติไหนฮะ
ชาติหน้า
ไม่ใช่ เล่นอะไร